ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
ถ้าคุณฟังผมที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า คลื่นความคิดอสมท ซึ่งออกอากาศกันทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัส เรื่องเล่าวันนี้ออกอากาศคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน ลืมไปเลยนะครับ บรรยากาศมันเงียบไง แล้วมันก็อยู่แต่ในบ้าน ลืมไปเลยว่าวันนี้ ถ้าเป็นปีก่อนๆ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาด้วยซ้ำมันนะครับ ไปตลาดก็จะได้ยินเพลง โตขึ้นมาหน่อย หลังจากเริ่มมีศูนย์การค้า ไปเที่ยวศูนย์การค้า ไปเดินเล่น ก็จะต้องได้ยินเสียงเพลง เพลงอะไรล่ะครับ วันนี้เป็นวัน วันอะไร วันสงกรานต์ แต่ปีนี้เป็นสงกรานต์ที่ ที่ ที่สังคมไทย และอีกหลายๆสังคมที่มีประเพณีสงกรานต์เนี่ย จำเป็นจะต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่ออกไป ทำตามประเพณีดั้งเดิม คือเล่นน้ำกัน สาดน้ำกัน นะครับ เหตุผลก็ เรารู้กันดีอยู่แล้วทุกคน <coughs> ผมก็เลยต้องมาเปิดตำรับตำราสมุดโน้ตเก่าๆ เพื่อจะหาเรื่องเอามาเล่าให้คุณฟัง เพราะไม่ได้ออกไปไหน เรื่องเล่ามันก็มีน้อยใช่ไหมครับ ก็หยิบเอาสมุดบันทึกที่ผมบันทึกเอาไว้ตั้งแต่ตอน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าหก เจ็ด แปด เก้า หก สิบเอ็ด สอง สาม แปดปีมาแล้วครับ อันนั้น โอ้ แปดปีกว่านี้ด้วย เพราะว่าบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมบันทึกโน้ตเรื่องการเดินทางของผม ไปกับทีมงานรายการพื้นที่ชีวิต เดินทางไปยัง ประเทศอิสราเอล โดยพื้นที่หลักๆที่เราจะไป ทำรายการกันนั้น ผมเป็นพิธีกรรับเชิญครับ พิธีกรหลักผู้ดำเนินรายการหลักๆคือคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุล จุดหมายปลายทางหลักๆอยู่ที่เมืองอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอล ทีมงานก็นอกจาก จะมีวรรณสิงห์ประเสริฐกุลแล้ว ซึ่งเป็นคนหนุ่มที่ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ทุกคนก็จะเรียกเขาสั้นๆว่าสิงห์เฉยๆนะ นอกจากสิงห์แล้วก็มีนาง นางนี่เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งลูกสองผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีผู้ช่วยช่างภาพผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ชื่อคุณอชิรวิทย์ แล้วก็มีช่างภาพอีกหนึ่งคน รวมผมด้วยก็เป็นห้าคน เราเดินทางโดยใช้สายการบินแห่งชาติของประเทศอิสราเอลคือสายการบิน เอล แอล อี แอล กับ เอ แอล ครับ ผมน่าจะเคยเล่าให้คุณฟังบ่อยๆแล้วนะว่าสายการบินนี้เป็นสายการบินที่ ที่มีระเบียบมีขั้นตอน แตกต่างจากสายการบินอื่นๆทั่วโลก ผมย้ำให้ฟังเล่าซ้ำให้ฟังนิดหน่อยก็ได้ อย่างปกติถ้าคุณไปสายการบินไทย ไปสายการบินลุฟทันซ่าของเยอรมันไปสายการบินคาเทแปซิฟิกของ ฮ่องกง <coughs> ไปสายการบินไชน่าคือนะ ทุกสายการบินก็คือคุณต้องไปเคาน์เตอร์ จองตั๋วเสร็จแล้วก็ไปเคาน์เตอร์เพื่อไป ออกบัตรผ่านเข้าไปในภายในสนามบินที่เขาเรียกว่า boarding pass ครับ สิ่งที่ทำก็คือแค่เอาพาสปอร์ตไป ให้เขาดูหน้าดูตาดูตั๋วแล้วก็ดูว่ามีกระเป๋ากี่ใบจะเอากระเป๋าโหลดเอากระเป๋าบรรจุลงไปใต้ท้องเครื่องหรือเราจะถือขึ้นเครื่อง ใช้เวลาก็ ถ้าถ้าเราถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงต่อคิวนะถ้าต่อคิวนั้นก็แล้วแต่คิวยาวก็อาจจะเป็นชั่วโมงคิวสั้นก็อาจจะแป๊บเดียว แล้วเราก็จะได้ boarding pass หรือบัตรผ่าน ก็จบแค่นั้น เดินตัวปลิวเข้าไปตามช่องทางช่องทางตามขั้นตอนเพื่อจะเดินทางต่อไป แต่ของสายการบิน เอล แอล นั้น คุณจะต้องถูกสัมภาษณ์เหมือนสอบสัมภาษณ์เลยและเป็นลักษณะตัวต่อตัวด้วย และไม่ใช่ตัวต่อตัวไม่ใช่ตัวต่อตัวตัวต่อสองตัวด้วย คือเมื่อเราไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบินแห่งนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาสองคนมาประกบเราหนึ่งคน ก็จะเริ่มสัมภาษณ์พูดคุยใช้เวลา บางทีเป็นชั่วโมงเลยนะครับเพื่อจะคุยกับเราเนี่ย คุยละเอียดมาก เราเป็นใคร จะไปทำอะไร มีจุดประสงค์อะไรยังไง นะคุยโดยละเอียดเสร็จแล้วปั๊บ กระเป๋าใบใหญ่ของเราเนี่ยกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าของเราเนี่ยเขาต้องขอเปิดดูเลยนะ ปกติสายการบินไม่มีการขอเปิดดูครับแค่เขาเครื่องเอ็กซเรย์นี่ขอเปิดดูเลยและดูละเอียดมากหรือคน เจอบางอย่างเช่นสมมติ บางคนมีเครื่องเป่าผมเงี้ย เขาแบบเป็นคนจะต้องคอยเป่าผมเขาเวลาเขาแต่งหน้าแต่งตาใช่ไหมครับ มันถามเครื่องเป่าผมได้ซื้อที่ไหน มาถามเลยครับว่าเครื่องเป่าผมได้ซื้อที่ไหน แล้วบางคนใครมันจะไปจำได้ว่าซื้อที่ไหนที่คนก็ลืมไปแล้วครับ ที่ตลกคืออย่างผมเนี่ยเป็นคน จะต้องพกของกินเล่นพวกของขนมหวานๆสำหรับเวลาทำงานกลางแจ้งผมเสียเหงื่อมากๆผมก็จะอยากกินของหวาน ผมก็จะมีขนมอะไรของผมแบบ พกใส่กระเป๋าไป คำถามก็คืออะไรรู้ไหมครับอร่อยป่ะ เฮ้ยถามคำถามแบบนี้เลยครับ <laughs> ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามีจิตวิทยาอะไรนะครับเพื่อสังเกตพฤติกรรมสีหน้าท่าทีคำตอบของเราอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ชาวยิวหรืออิสราเอลนั้นเขาโอ้โห เขาลึกล้ำมากในเรื่องต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้ครับ นั่นแหละ หนึ่งเรื่องที่แตกต่างจากสายการบินอื่นๆเรื่องที่สอง สายการบินนี้ คือสมมติถ้าเราจะไปอิสราเอลเนี่ย เราก็ไปสายการบินได้ ไม่ใช่เฉพาะของสายการบินประเทศอิสราเอลแห่งเดียวเจ้าเดียว อย่างสายการบินของจอร์แดนก็สามารถพาเราไป ประเทศอิสราเอลโดยจุดหมาย สนามบินหลักเนี่ยอยู่ที่เมืองเทลอาวีฟ ในประเทศอิสราเอลนะครับ แต่ถ้าเราไปสายการบินอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้บินตรง เหมือนสมมติคุณจะไปอ่า คุณจะไปลอนดอนใช่ไหม บางสายการบินบินตรงสมมติสายการบินไทยบินตรงคือจากสุวรรณภูมิก็ ขึ้นขึ้นไปบนฟ้าก็ตรงอย่างเดียวเลยอ้อมบางนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีแวะที่ไหนอะ จุดหมายปลายทางคือฮีทโร ลอนดอนก็ไปฮีทโรลอนดอนอย่างนี้เขาเรียกว่าบินตรงไม่แวะที่ไหน แต่บางสายการบินคุณอาจจะต้องอย่างเช่นสมมติสายการบินของอาหรับเช่นอิมิเรตส์เช่น กาตาร์ ถ้าคุณไปสายการบินกาตาร์ จากสุวรรณภูมิก็จะต้องไปแวะที่โดฮาก่อน จากโดฮาจึงค่อยไปลอนดอนอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าบินตรงแหละคุณจะใช้เวลาเพิ่มเสียเวลาเพิ่ม แต่ถ้าคุณไป เทลอาวีฟบินตรง คือสายการบินของ เอล แอล เนี่ยจากสุวรรณภูมิ ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วไม่แวะไหนเลย มุ่งหน้าไปยังเทลอาวีฟอย่างเดียวเลย แต่ปรากฏว่า สายการบินอย่างสมมติจอร์แดนแอร์ไลน์เนี่ย ซึ่งไม่บินตรงคุณต้องไปแวะกรุงอัมมานก่อนกรุงอัมมานเป็นเมืองหลวงของประเทศจอร์แดน คุณบินจากสุวรรณภูมิไปลงอัมมานก่อน แล้วจากอัมมานจึงค่อยต่อเครื่องอัมมานเพื่อไปลงเทลอาวีฟอีกอีกทอดหนึ่ง คุณเชื่อไหม ยังเร็วกว่าบินตรงของสายการบิน เอล แอล เลย เพราะคำว่าบินตรงเนี่ยมันไม่ตรงความเป็นจริง เอาใช้คำว่าบินโดยไม่แวะที่ไหนดีกว่า ไม่มีการจอดแวะสถานีไหนเลย แต่มันต้องบิน อ้อม ทำไมสายการบินนี้ต้องบินอ้อม ผมก็มาดูจดบันทึกผมผมเขียนว่า ตีสี่สี่สิบนาที อันนี้เป็นเวลาของประเทศอิสราเอลนะครับผมอยู่บนเครื่องบิน สายการบิน เอล แอล ผมเขียนว่าฟ้าสางกลางทะเลแดงทะเลแดงคือทะเลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับทะเลแดง มองไปทางทิศตะวันออก เราไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วครับมองทิศตะวันออกเห็นแต่ทะเลทรายแต่ว่าเราดูจากข้อมูลบนจอที่อยู่ที่ ที่พนักพิงของของเก้าอี้นั่ง <coughs> มันก็จะบอกเส้นทางว่าตรงไหนเป็นอะไรจะอะไรบ้างอย่างเงี้ย ฟ้าสางกลางทะเลแดง ทางด้านทิศตะวันออก คือเมืองมักกะ เมืองมะดีนะห์ ท่าเรือจิดดะห์ อันนี้คือของประเทศซาอุดีอาระเบีย ทางฝั่งตะวันตก คือกรุงออสวอน กรุงล็อกซอร์อันนี้คือของประเทศอียิปต์ เที่ยวบินที่ผมเดินทางเนี่ยคือเที่ยวบิน แอล วาย แปดสอง จะบินผ่านมุมไบ ผ่ากลางทะเลอาหรับ ต้องอยู่กลางทะเลนะแล้วต้องอ้อมคาบสมุทรอาหรับ ทะยานเข้าทะเลแดง ทำไมต้องทำเช่นนั้น เพราะสายการบินนี้ จะไปบินใกล้ๆประเทศอาหรับไม่ได้เลยครับ เพราะถ้าใกล้ประเทศอาหรับเนี่ยมีเรื่องโดนอาหรับยิงแน่ๆเลยเพราะเขาไม่ถูกกัน ดังนั้นสายการบิน เอล แอล เนี่ยจึงต้องบินเลาะฝั่งของทวีปแอฟริกาครับ ไปอย่างทั้งที่ผมว่าไปทางประเทศทางอียิปต์ไม่เข้าใกล้คาบสมุทรอาหรับเลย เขาจึงต้องอ้อมพอเขาอ้อมเขาจึงใช้เวลานานกว่า สายการบินซึ่งมีจอดแวะ อย่างเช่นผมเคยไปอิสราเอลเนี่ยเคยไปสองครั้ง ครั้งก่อนหน้านี้ผมมากับคณะของสถานทูตไทยและคณะกรมแรงงานไปดูแล คนงานไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลที่ไร่ในไร่อินทผลัมเนี่ย อันนั้นนั่งสายการบินจอร์แดน จากกรุงเทพสุวรรณภูมิมาลงอัมมานอัมมานต่อเข้าเทลอาวีฟผมบวกเวลาแล้ว ยังเร็วกว่าบิน จากสุวรรณภูมิมาเทลอาวีฟโดยตรงเพราะอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับมันต้องอ้อม เข้าใกล้คาบสมุทรอาหรับไม่ได้เลยต้องเลาะไปตามไปตามขอบขอบของทวีปแอฟริกา ในตอนตีสี่สี่สิบนาทีนั้น ขอบฟ้าสวยงามมากเลยครับ เขาเสิร์ฟกาแฟร้อนหนึ่งถ้วย ผมก็เลยนั่งจิบกาแฟร้อนมองนอกหน้าต่างเพราะว่าทีมงานอีกสี่คนน่าอิจฉามากเลย เขาหลับกันสบายสบายเพราะเขายังเป็นคนหนุ่มคนสาวอยู่นะ ผมจำได้เลยว่าผมผมได้นั่งติดกับวรรณสิงห์ วรรณสิงห์ที่พอขึ้นเครื่องปั๊บพอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางปั๊บ เขาก็ทำงานตลอดเนี่ยเก็บคอมพิวเตอร์เอาเข้ากระเป๋าปั๊บเขาหลับได้เลยแล้วหลับดูมันจะหลับสนิทด้วยแล้วก็ยังบอกผมเลยพี่ซันเวลา พนักงานเสิร์ฟอาหารมาบอกเขานะว่าผมไม่กิน ไม่มีใครกินอาหารเลยนะครับทีมงานเนี่ยหลับกันหมดเลย ซึ่งในการเดินทางบนเครื่องบินเนี่ย ผมว่าการได้หลับเนี่ยดีกว่าการได้กินอาหารอีก กินอาหารเดี๋ยวลงเครื่องแล้วมันก็พอหากินได้ แต่ถ้าไม่ได้นอนเนี่ยลงเครื่องแล้วมัน มันจะสวอยมันจะอ่อนเพลียมันจะแสบตามันจะมึนแล้วยิ่งเราต้องปรับเวลาด้วยใช่ไหมครับ ผมนะพกยานอนหลับไป เป็นซาแนก ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมแต่ว่าไม่กล้ากินนะพกไปอย่างนั้นเองแต่ว่าไม่กล้ากินก็เลยตาค้างทั้งคืนจนกระทั่งไปถึง สนามบินชื่อเบนกูเรียน สนามบินเบนกูเรียนแห่งเมืองเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล ในพาสปอร์ตผมเนี่ย มันมีวีซ่าซึ่งผมเคยเดินทางไปซาอุดีอาระเบียมาก่อน ผมเคยไปเมืองริยาดของของซาอุดีอาระเบียแล้วก็เคยไปประเทศปากีสถาน ไปอิสลามบัด มันจึงปรากฏอยู่ในวีซ่าซึ่งมันแปะอยู่ใน พาสปอร์ตของผม เท่านี้แหละเป็นเรื่องเลยคุณ ตม.ที่นั่นแบบ เรียกผมไปสัมภาษณ์ต่างหาก คุยถามอยู่นั่นไปทำไมซาอุดีอาระเบียไปทำไมปากีสถาน ในใจผมมันหงุดหงิดเลยนะอยากจะบอกว่าเรื่องอะไรของพี่จะมารู้ทำไมผมจะไปทำไม แต่ว่าในสถานการณ์แบบนั้นใช้อารมณ์ไม่ได้ครับก็ต้องตอบคำถามให้กับเขาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน และหน้ามันก็ดุดุ มีคนยืนถือปืนเต็มไปหมดเลย แต่ที่หนักกับผมคือวรรณสิงห์ เพราะวรรณสิงห์เนี่ย ใน พาสปอร์ตเขาระบุว่าเคยเดินทางไปประเทศอิหร่าน ถูกเรียกไปสอบสวนเดี่ยวๆในห้องของตม.ต่างหาก วรรณสิงห์เนี่ยหายไปเกือบ สองชั่วโมงได้มั้งกว่าจะถูกปล่อยตัวออกมา นี่แหละครับ นี่แค่เริ่มต้น กับการเดินทางกรุงเทพเทลอาวีฟอิสราเอลโดยใช้สายการบินสายการบิน เอล แอล ของเขา เมื่อออกมานอกสนามบินอู้ อากาศหนาวเชียวแล้วครับผมต้องงัดเสื้อหนาวมาสวมใส่ ไป อิสราเอลในครั้งนั้นมันแปดปีที่แล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือมีใช้แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีกันแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่สะดวกไม่รวดเร็วยังไม่มั่นคงเหมือนเท่าทุกวันนี้ ผมเองก็ค่อนข้างอ่อนด้อยมากประสบการณ์เรื่องนี้ก็เลยมีแต่โทรศัพท์มือถือไปการติดต่อกับ ลูกเมียที่ทางกรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าผมใช้เครื่องมือแบบนี้ไม่เป็น ตรงกันข้ามกับเด็กรุ่นใหม่อย่าง สิงห์นะครับอย่างวรรณสิงห์นี่เขา พอถึง เรานั่งรถเมล์เล็กครับเป็นรถบัสขนาดเล็กจากหลังจากหลุดพ้นออกมาจากสนามบินเทลอาวีฟเรียบร้อยได้แล้วเนี่ยเราก็นั่งรถเมล์ขนาดเล็กเป็นรถบัสเล็กมายังเมืองเยรูซาเล็มคือตรงไปเยรูซาเล็มเลย เพื่อไปรอเช็คอินเข้าโรงแรมชื่อนิวปาล์ม เป็นโรงแรมระดับ ดาวเดียวหรือสองดาวอะครับ <coughs> โรงแรมนี้อยู่ใน ในย่านตลาดของชาวปาเลสไตน์ คือกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเขาจะมีเป็นย่านๆย่านของคนนับถือศาสนาคริสต์ก็มี ย่านของคนที่เป็นชาวอาร์เมเนียก็มีย่านของชาวยิวก็มีแล้วก็ย่านของ ชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นมุสลิมก็มี เราเลือกมาพักแถวย่านมุสลิมแถวย่านปาเลสไตน์ โรงแรมชื่อนิวปาล์ม อารมณ์มันประมาณเหมือน เหมือนบางลำพูเหมือนตรอกข้าวสารนะครับ เนื่องจาก ค่าครองชีพละแวกนี้จะต่ำกว่าแถวอื่น เราไปถ่ายทำรายการทีวี รายการพื้นที่ชีวิต ซึ่งรายการพื้นที่ชีวิตเนี่ยอยู่ช่องไทย พี บี เอส ซึ่งช่องไทย พี บี เอส เนี่ยเขาไม่ได้มีงบประมาณอะไรให้ ฝ่าย production อะไรมากมายนัก เพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งช่องนี้ก็โฆษณาสินค้าอะไรไม่ได้ด้วย ฉะนั้นเป็นความจำเป็นของผู้ผลิตรายการจะต้องประหยัดงบให้มากที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขาจะเลือกที่พักเลือกย่านอะไรเขาก็จะเลือกย่านที่ เราไม่ได้ไปเที่ยวเนอะไปทำงานอ่ะก็ต้องประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เลือกมาย่านนี้แต่มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงเลย ถ้าคุณไปนอนโรงแรมหรูไปนอนโรงแรมห้าดาวไปนอนกลางเมือง มันก็แทบจะไม่อะไรที่มันเป็นย่านดาวทาวน์ย่านกลางเมืองย่านธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสีลม ไม่ว่าจะเป็นเอิร์ลส์คอร์ตในลอนดอนไม่ว่าจะเป็น ในกรุงซูริกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ มันจะคล้ายๆกันหมดนะครับก็มีตึกสูงผู้คนก็แต่งตัวแบบสากลอาหารการกินก็เป็นแบบสากล รถลาวิถีมันจะเป็นแบบสากลมันจะขาดความเป็น เป็นท้องถิ่นจะขาดความเป็นพื้นที่ แต่ถ้าคุณไปในย่านที่ ที่ยากจนที่ค่าครองชีพต่ำๆคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศของความเป็น เป็นท้องที่ ความเป็นคนพื้นที่ ทั้งอาหารการกินบรรยากาศซุ้มเสียงกลิ่นอายอะไรต่างๆจะว่าไปแล้ว จ่ายถูกกว่า และยังได้สิ่งที่ทรงคุณค่ากว่าด้วย สำหรับความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกแบบนั้นเลย อารมณ์มันจึงคล้ายๆ ความรู้สึกบรรยากาศมันคล้ายๆ บางลำพูคล้ายๆตอกข้าวสาร มีร้านรวง ร้านอาหาร มีร้านผลไม้ร้านขายของชำ มี วิน รถแท็กซี่ มีวินรถตู้ และซึ่งพวกแท็กซี่พวกรถตู้ในย่านแบบนี้มันก็จะไม่เป็นบริษัท จะไม่มีความเป็นระบบเป็นระเบียบ มันก็จะมีความเหมือนอยู่ในกลางตลาดนะครับขโมงโฉงเฉงโวกเวกโวยวาย แล้วก็ล่อลวงหลอกตัดราคาอะไรกันเยอะแยะเลยครับบรรยากาศมันจะเป็นแบบเนี้ยอย่างตอนที่เราไปถึงโรงแรมพอได้เข้าโรงแรมปั๊บเอากระเป๋าเข้าที่ปั๊บ ผมได้ห้องพักเป็นห้องเล็กๆห้องนึง บรรยากาศมันเหมือนแบบ ผมรู้สึกเหมือนแบบผมเป็นสายลับ เป็น ซี ไอ เอ เป็น เค จี บี เป็น เอ็ม ไอ ซิกซ์ หรือเป็นอะไรกันแล้วแต่ ที่ต้องมาแฝงตัวอยู่ในย่านปาเลสไตน์เพื่อจะมาปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างคือคิดไปเองนะคิดสนุกอะเพราะว่า บรรยากาศมันคือแบบ ไม่เหมือนคุณไปนอนโรงแรมขนาดใหญ่ มันอาจจะเป็นจุดเด่นคนมองเห็นง่ายแต่ที่นี่มันแบบ ไม่อยู่ในความสนใจของผู้คนนะครับเพราะมันต้องเข้าไปในตลาดก่อนซอกแซกไปในตลาดตามตอกตามซอกตามซอยซึ่งมีร้านขายผลไม้ร้านขายของสดเฉอะแฉะเลอะเทอะ เสียงโวกเวกโวยวายกว่าจะไปถึงทางขึ้นที่พักซึ่งมันเป็นโรงแรมเล็กๆที่ ที่ ที่ซุกตัวเองอยู่ในตลาดอีกทีหนึ่ง แต่ตรงตัวห้องพักผมนะมีหน้าต่างเล็กๆพอมองเห็นข้างนอกได้ผมเลยนึกถึงแบบเออเหมือนมาซุ่มตัวเพื่อจะมาปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างใช่ไปปฏิบัติภารกิจจริงๆครับแต่เป็นภารกิจรายการโทรทัศน์นะไปเป็นโฆษก แต่ผมคิดสนุกให้กับตัวเองอะ หลังจากเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วก็นัดลงมาเจอกันด้านล่าง ก็ยังเห็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้โทรศัพท์มือถือสามารถติดต่อกับ คนรักของเขาที่ประเทศไทยได้ ยังรู้สึกอิจฉาอยู่เลยเขาก็จะบอกพี่ซันมันไม่ทำอย่างนี้สิเข้าโปรแกรมเนี่ยบอกไม่เป็นไรสิงห์พี่ทำไม่เป็นว่ะ เอาไว้เดี๋ยวก็กลับอีกสิบกว่าวันกลับก็ค่อยว่ากัน <laughs> มันเป็นคนละอารมณ์ของชีวิตคนละยุคสมัยกันนะครับวิถีมันต่างกัน เสร็จแล้วเราก็ออกมาด้านหน้าตลาด ริมถนนเพราะว่าจุดหมายปลายทางเรามีจะเดินทางไปที่ ที่ ไปสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณแอชเชอร์ ซึ่งคุณแอชเชอร์เนี่ยเป็นเป็นชาวยิวที่มีข้อมูลมีความคิด มีไอเดียอะไรต่างๆเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งระหว่างยิวกับอิสลามกับคริสต์ก็จะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง แต่วิธีการเดินทางไปเนี่ย เราต้องไปรถแท็กซี่ เราก็เลยไปวินแท็กซี่ใช่ไหม ผมเดินดูเนี่ยมันยังหวาดๆเลยแม่งจะมีระเบิดพลีชีพไหมเกิดความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี ตำรวจหรือทหารหรือเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเนี่ยขี่ม้าอาวุธหนักเต็มเลยแต่งตัวเหมือนโรโบคอปอะครับ เป็นระยะเป็นจังหวะจังหวะเดี๋ยวก็มาแล้วสามสี่คนสามสี่ตัว ในขณะที่ชาวบ้านชาวปาเลสไตน์ก็โวกเวกโวยวายมีความขัดแย้งมีความไม่ชอบหน้ากันอยู่อะ เดี๋ยวก็มีคนวิ่งจูดไปเงี้ย เดี๋ยวก็มีม้าควบกุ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 บไปเดี๋ยวก็มีรถไซเรนดังวู้วู้วู้ บรรยากาศมันแบบ สนุกก็สนุกตึงเครียดก็ตึงเครียดอะ และตอนที่เรามาหน้าตลาดเพื่อมาหาวินแท็กซี่เนี่ย โอ้โห พวกตัดราคาแย่งลูกค้า ที่ขำคือแบบ เราก็เลือกแล้วเลือกได้แล้ว ต่อรองราคาเสร็จแล้ว พอเขาหันมามองเราโอ้พวกคุณมาห้าคนไม่ได้ รถแท็กซี่เรานั่งได้แค่สี่คนห้ามเกินห้าคนห้ามเกินสี่คน อีกคันเดินมาเลยไปกับผมเลยเอาผมห้าคนได้เกินได้ไม่เป็นไร <laughs> มาแย่งกันหน้าตาเฉยเลยผมก็เถียงกันส่งเสียงผมนึกว่ามันจะฆ่ากันซะอีก แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นวัฒนธรรมของคนปาเลสไตน์นะครับคือเสียงดังมากทุ่มเถียงกันเสียงดังมากแต่ว่าไม่ได้ทุบตีกันไม่ได้แตะต้องเนื้อตัวกันไม่ได้ฉุดกระชากลากถูกันแต่เถียงกันชี้หน้ากันด่ากันโวยวายกัน เรายังนึกเอ้ปลอดภัยไปว่าเนี่ยเราเลือกมาไอ้คันที่มันมาตัดราคาก็เนี่ย มันยอมไปในราคาถูกแล้วให้นั่งห้าคนได้อะ ก็อย่างที่บอกไง งบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ ก็ผ่านพ้นมาได้ขึ้นแท็กซี่เขาก็พาเดินทางมายังพื้นที่ที่จะไปสัมภาษณ์ชายผู้นั้น ซึ่ง ซึ่งผมนั่งอยู่ด้วยความอึดอัดนะ คนสัมภาษณ์คือวรรณสิงห์ผมไม่ได้สัมภาษณ์วรรณสิงห์นี่เขาเก่งมากภาษาอังกฤษเขาคุยกันทะลุเลยครับ แต่ประเด็นนี้เขาคุยกันประเด็นความขัดแย้งทางด้านความเห็นกล่าวหากัน กล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งรุนแรงเกลียดชัง ผมก็เลยรู้สึกแบบอยากหลบมาห่างๆอะไม่อยากฟังเรื่องความรุนแรงเรื่องความเกลียดชังเรื่อง อีกฝ่ายหนึ่ง กล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งแบบเนี้ย ผมก็เลยแบบออกมาเดินรับลม สร้างอารมณ์ให้กับตัวเองสร้างบรรยากาศกับตัวเองว่าเออเว้ยตอนนี้ผมมายืนอยู่ในพื้นที่ของ เมืองเมืองหนึ่งที่ได้ชื่อว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเก่าแก่มีประวัติความเป็นมา มีประสบการณ์ ว่ากันว่ามันเคยผ่านสงครามมา ไม่ต่ำกว่าหกสิบกว่าครั้งนะครับ เยรูซาเล็มเนี่ยเพราะฉะนั้นถูกเผาทำลายย่อยยับแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ถูกเผาทำลายย่อยยับแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ ในระยะเวลา สามพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้ง อย่างผมเป็นคนอยุธยาใช่ไหม อยู่กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาผ่านสงครามหลักๆถูกเผาทำลายหลักๆแค่สองครั้ง แค่สองครั้งเองเรายังเห็นความย่อยยับของมันเลย แต่นี่ผ่านมาแบบนับร้อยเกือบๆผมไม่รู้ตัวเลขแน่นอนนะใกล้ๆเคียงกับหนึ่งร้อยครั้งอะ ในระยะเวลา สองถึงสามพัน ปีที่ผ่านมา เยรูซาเล็มจึงเป็นเมืองที่ ผ่านโลกมาอย่าง โชกโชน อย่างย่อยยับ อย่างยิ่งใหญ่ไม่รู้จะมีศัพท์อะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะกับเมืองเมืองนี้ เยรูซาเล็ม Holy City ครับ
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ